พอดีผมว่าวันนี้มันแม่งเป็นวันศุกร์ไง ก็เลยลองมาอัดคลิปดูนะฮะ เราผมอยากรู้ว่าวันศุกร์เนี่ย มันจะมีโปรหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ลองดูก่อนนะฮะ ลองเล่นไปเรื่อยก่อน เพราะผมเห็นโปรมาเยอะแล้ว เล่นห้องไหนเจอแต่โปรนะครับ เรามาลองดูกันว่าห้องนี้จะมีโปรหรือเปล่า นี่ผม ผมไอ้นี้โปรหรือเปล่า <laughs> มันยิงแปลกๆ อ้าว โปรนะเนี่ย เอาจริงปะไอ้เหี้ยโปรไอ้สัตว์ โอ้ผมกำลังพูดถึงโปรเลยมาจริงด้วย <laughs> เฮ้ยมันมาจริงด้วย โอ้ไม่กูว่าแล้ว <laughs> ผมกำลังพูดว่าแบบว่าวันศุกร์มีโปรอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ผมบอกว่ามันเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับผมของเกม PB เลย เจอวันศุกร์นี่ก็ต้องเจอโปรนะฮะผมเย็ดเข้ โอ้ นั่นคือจะบอกว่าเป็นท่านจอมยุทธแห่ง อ่า พอยแบงค์เลยก็ได้นะครับผมทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเดินเหาะเหินเดินอากาศนะครับผม ยิงหัวเดินทะลุแมปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คนธรรมดาทำไม่ได้นะครับผมต้องมีแบบว่าฝึก วิชาต้องกล้าแกร่งพอนะครับ ถ้าไม่ไปเรียนมาหรือไป นี่มานี่คงไม่ต้องบอกเลย <laughs> มีคนด่านะไอเด็กกากอะไรวันนี้ วันนี้ช่วงปิดเทอมอะไรประมาณนี้นะมันไม่ใช่ช่วงปิดเทอมนะมันเป็นช่วงสอบนะครับผมช่วงสอบของเด็กเขานะฮะเขาคงแบบสอบเสร็จพอดีอะไรประมาณนี้มาเล่นโปรร้านเกม นะครับ อาจารย์ปล่อยเร็วสอบเร็วหรือมึงกามั่ววะเนี่ยเฮ้ยมึงออกมาเล่นเร็วมากเลยเนี่ย โอ้โห ฉันจะเลิกเรียนเร็วขนาดนี้เอาไว้เลิกตอน ประมาณสัก เกิดตอนค่ำได้ปะตอนนี้แม่งยังไม่ถึงเที่ยงเลยนะเนี่ยหรือมึงโดดเรียนมาเล่นวะเนี่ย แม่ปวดจิตปวดใจ ปวดจิตปวดใจ จะเล่นเกมมันๆซะหน่อยไม่ได้มันเลยนะเนี่ยแต่ก็มันนะดูโปรเล่นแต่มันอยู่ทีมผมมาเดี๋ยวมันเลยมัน ผมไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆก็ได้นะครับผมว่าอยู่เฉยๆก็ชนะแล้วนะครับ อ่า มีคนด่าโอ้โหโอ้โหเย็ดเค เค ทู เค ทู number one นี่หว่า เค ทู โอ้โหที่หนึ่งเอาแบบชนะไปเลยดีกว่ามั้ง ดูดูมันยิงนะครับผมผมว่านะยิงแปลกๆมาดูเรามาแบบว่าไปสัมภาษณ์โปรกันเนี่ยมา เรารู้ถามถามความรู้สึกของเขาดีกว่า สวัสดีครับคุณโปรครับผมคุณรู้สึกยังไงนะในการเล่นโปรนะครับรู้สึกดีมากเลยลูกเอ้ย <laughs> อะไรประมาณนี้หรือเปล่า มารู้สึกว่าแบบความโหดของเขานี่ แม่ยิงทะลุแมปได้นะครับผมก็สุดเย็ดแค่มันปาอะไรวะเนี่ย มันปามีดแบบรัวๆหันหน้าหันหลังมันโดนหมดอ่ะ มันขอแบบหยุดตัวกระพริบแค่นั้นเองนะครับผมเราไปถามแบบความรู้สึก ถามว่าไปฝึกมาจากแบบว่าเว็บไหนนะครับ เว็บไหนวะเนี่ย โอ้โหดูจากการยิงนะครับผม บอกว่าเนี่ยปามีดทีนึงนี่ครับเป็นสิบนะครับผม โอ้โหมึงปาเป็นตัวหนังสือได้เลยเนี่ย ว้าว แม่ โอ้โห ตายโปตายนี่แบบ ยิงโปตายอ่ะเนี่ย ว่า แม่ อุตส่าห์ยิงแบบท่านแบบนี้ได้ไงเนี่ย ท่านจอมยุทธได้ไงเนี่ย วิชาเขากล้าแกร่งขนาดนี้ยังไปยิงเขาตายได้นะครับผม บุคคลที่ยิงตายเมื่อยิงได้เมื่อกี้คงไม่ใช่บุคคลธรรมดานะฮะ อาจจะแบบเป็นพระเอกในหนังก็ได้นะครับผม นี่มันที่มาของเพลงไวร้ายหรือเปล่านี่ คุณก็รู้ว่าตอนจบฉันก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันคงไม่ทันนะครับ ถ้าเรื่องนี้มีไม่มีมัน แบบนี้มันคงไม่มันนะครับผม อันนี้ก็เล่นกันไปนะฮะ แต่ผมว่าไม่มีมันจะดีกว่านะครับผม โอเคครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ